สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อผมจะพาเพื่อนๆมาดูคุณปู่นะ ลากรถ บฟกปนะรถโบกี้ไฟฟ้ากำลังปรับอากาศ ก็ทราบข่าวมาว่า ลากจากพลูตาหลวงนะไปทางบางซื่อ ตอนนี้จะมาแล้วนะ วิ่งมาในชานชาลาที่สาม มีสามคันนะบฟกป คุณปู่สี่ศูนย์สามหก ก็ผ่านสถานีชุมทางบางซื่อไปนะ แต่ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่นะแต่ทราบมาคร่าวๆก็คือน่าจะเป็นพวกตู้ เจ อาร์ เก่าๆที่มาทำการดัดแปลงนะเป็นเขาเรียกเรียกง่ายๆก็คือตู้ปั่นไฟนะครับผมบฟกป รถไฟฟ้าโบกี้ไฟฟ้ากำลังปรับอากาศ ทราบแค่นี้นะใครมีข้อมูลมีรายละเอียดก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับผมก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ จบเพียงเท่านี้นะคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ